สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Biz เศรษฐกิจไทยกับผมปิยรักษ์รักประธานพรนะครับมาอัปเดตข่าวสารในตอนช่วงเช้าเวลา แปดโมงนะครับวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับประเด็นทางด้านเศรษฐกิจนั้นค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยนะครับในวันนี้นะ Big Issue วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนั้นมาตามติดกันที่ประเด็นเรื่องของสต็อกน้ำมันปาล์มนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเคยเกิดขึ้นนะฮะสำหรับปัญหานี้เนี่ยนานพอสมควรแล้วนะครับกับการขาดแคลนสต็อกน้ำมันปาล์มดิบตอนนั้นเนี่ยทำให้ราคาตัวของน้ำมันปาล์มนะครับโดยเฉพาะน้ำมันปาล์มขวดมีการปรับเพิ่มขึ้นสูงกว่า สี่สิบสอง บาทต่อขวดนั่นเองนะครับทีนี้ตอนนี้เนี่ยกลับมามีความกังวลอีกครั้งนะครับเพราะว่าสถานการณ์สต็อกของทางฝากฝั่งของรัฐบาลรวมทั้งภาคเอกชนนั้นมีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนะฮะไล่ไปเลยตั้งแต่ช่วงของปี ห้าเจ็ด จนถึงณเวลานี้ก็มีการคาดการณ์ว่าจะต้องมีการแก้ไขปัญหาเรื่องของสต็อกน้ำมันโดยการมีการนำเข้ามาทั้งหมดประมาณ ห้าหมื่น ตันนั่นเองนะครับรายละเอียดเรื่องนี้นั้นเป็นยังไงนะฮะกลับมาติดตามได้ในช่วงหน้าส่วนช่วงนี้มาสรุปข่าวรอบวันกันก่อนครับ
การประชุมร่วมไทยจีนเพื่อความร่วมมือด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางรถไฟของประเทศไทยครั้งที่หนึ่งได้พิจารณาเห็นชอบร่วมกันหลายประเด็นจากวาระที่มีการประชุมอาทิกรอบการบริหารโครงการร่วมในระดับรัฐบาลโดยจะมีนายกรัฐมนตรีทั้งสองฝ่ายเป็นประธานในระดับนโยบายนอกจากนี้ที่ประชุมได้มีมติร่วมกันในการยุบรวมการประชุมครั้งที่สองและสามเข้าด้วยกันเป็นวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ที่กรุงปักกิ่งด้านแหล่งเงินกู้จะให้ธนาคารเพื่อการนำเข้าและส่งออกของประเทศจีน หรือ Exim Bank เป็นผู้รับผิดชอบศึกษารูปแบบการลงทุนพร้อมนำเสนอรายละเอียดต่อไป กรณีความเสียหายเกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าวคณะอนุกรรมการปิดบัญชีกำลังรอข้อมูลจากคณะกรรมการตรวจสอบปริมาณคุณภาพข้าวคงเหลือในสต็อกของรัฐบาลเมื่อดำเนินการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าวอีกครั้งซึ่งการปิดบัญชีครั้งใหม่จะรวมตัวเลขการระบายข้าวหลังวันที่ สามสิบ พฤษภาคมของปีก่อนตัวเลขข้าวที่เสื่อมคุณภาพและข้าวหายคาดว่าจะสามารถกำหนดวันประชุมของคณะปิดบัญชีได้อีกครั้งในเร็วๆนี้ ยุทธศาสตร์การส่งออกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของกระทรวงพาณิชย์ได้กำหนดเป้าหมายเป็นรายตลาดโดยการวิเคราะห์ปัจจัยเศรษฐกิจและราคาน้ำมันเพื่อใช้เป็นตัวกำหนดเป้าหมายการส่งออกในปีนี้ให้เป็นไปตามที่กระทรวงพาณิชย์ตั้งไว้ว่าจะขยายตัวที่ร้อยละสี่นอกจากนี้ยังมุ่งเน้นการค้าชายแดนหลังจากคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติให้ด่านแม่สอดเมียวดีเป็นโมเดลการพัฒนาการค้าชายแดนโดยกำหนดเป้าหมายมูลค่าการค้าชายแดนในภาพรวมปีนี้จำนวน หนึ่งจุดห้าห้า ล้านล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่มีมูลค่าการค้าชายแดนจำนวน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เผยถึงปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการประกอบกิจการอุตสาหกรรม ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบว่าผู้ประกอบการมีความกังวลเพิ่มขึ้น ด้านสภาวะเศรษฐกิจโลก สถานการณ์ทางการเมืองภายในประเทศ และอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ ขณะที่ปัจจัยที่มีความกังวลลดลงได้แก่ อัตราแลกเปลี่ยน และราคาน้ำมัน ขณะที่ดัชนีความเชื่อมั่นคาดการณ์ใน สาม เดือนข้างหน้าลดลง เนื่องจากความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกที่ผันผวน โดยเฉพาะสหภาพยุโรปและจีน รวมถึงปัจจัยจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ได้ปรับลดการคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจโลกในปีนี้มาอยู่ที่ร้อยละ สามจุดห้า ส่งผลให้ผู้ประกอบการเกิดความเชื่อมั่นที่ลดลง องค์การคลังสินค้าระบุ หลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้นำเข้าปาล์มน้ำมันดิบจำนวน ห้าหมื่น ตัน โดยใช้งบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท และใช้เวลาดำเนินการให้เสร็จสิ้นไม่เกินกลางเดือนกุมภาพันธ์ เพื่อให้ผลิตน้ำมันปาล์มบรรจุขวด เพื่อการบริโภคให้เพียงพอ หนึ่งถึงสอง เดือน และลดปัญหาการตึงตัวของน้ำมันปาล์ม ซึ่งขณะนี้อคสได้เจรจาต่อรองผู้ค้าน้ำมันปาล์มในประเทศมาเลเซียแล้ว โดยน้ำมันปาล์มเพื่อการบริโภคจะไม่เกินราคาควบคุมของกรมการค้าภายใน ที่กำหนดลิตรละ สี่สิบสอง บาท ทั้งนี้คาดการณ์ว่าจะนำเข้าในงวดแรกจำนวน หนึ่งจุดสอง หมื่นตันในต้นสัปดาห์หน้า และต้องนำเข้าให้แล้วเสร็จ ห้าหมื่น ตัน ภายในกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้
เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่นะช่วงหน้ากลับมาเจาะลึกเรื่องของสต็อกน้ำมันปาล์มนะเวลานี้ที่ทางฝากฝั่งรัฐบาลบอกว่าต้องมีการนำเข้านะครับแต่ว่าทางภาคเอกชนเนี่ยก็ออกมาพูดถึงเหมือนกันนะครับสำหรับตัวของผู้ประกอบการเนี่ยบอกว่าการนำเข้าจะทำให้ตัวของสต็อกน้ำมันปาล์มที่จะออกมาอีกครั้งในช่วงของเดือนมีนาคมนั้นมีปัญหาแล้วก็ไปกดราคาขายหน้างานด้วยนะครับเป็นไงกลับมาติดตามได้ในช่วงหน้าครับ